พลิกกระดาษด้านหลังแบบฝึกหัดขึ้นมาวางตามแนวนอน พับครึ่งแล้วกรีดรอยพับให้เรียบ จากนั้นคลี่กระดาษออกแล้วพับครึ่งจากด้านหลังอีกครั้งตามแนวตั้ง อย่าลืมกรีดรอยพับให้เรียบด้วยล่ะ จากด้านหน้านี้ให้พับด้านบนลงมาครึ่งหนึ่ง พลิกกลับอีกด้านแล้วพับกระดาษเหมือนด้านที่แล้ว อย่าลืมกรีดรอยพับให้เรียบด้วยล่ะ คลี่กระดาษออกโดยหันรอยพับเข้าหาตัว แล้วใช้กรรไกรตัดตามรอยพับแนวตั้งที่กลางกระดาษจนถึงรอยพับแนวนอน กางกระดาษออกทั้งแผ่น หงายหน้าแบบฝึกหัดขึ้น จากนั้นพับกระดาษตามรอยพับแนวนอน พับซ้ำรอยพับแรกสุดให้รอยตัดอยู่ตรงกลางขอบที่พับ ตั้งกระดาษให้เกิดช่องของรอยกรีด แยกสองรอยพับตรงกลางออกจากกัน แล้วดันมุมซ้ายและขวาจับสองด้านมาชนกันจนได้กระดาษตั้งฉากสี่มุม จัดความเรียบร้อยของสมุด เราก็จะได้สมุดเล่มเล็กของตัวเองแล้ว